สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ธนี ธนียวันนะครับ เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ เชี่ยวชาญโรคปอด การปลูกถ่ายปอด และวิกฤตบำบัดนะฮะ มีคำถามเกี่ยวกับ CPAP ว่าคนที่ใช้แล้วมีอาการคัดจมูก รู้สึกอึดอัดแน่นจมูกเนี่ย มีวิธีการแก้ไขอย่างไรบ้างนะครับ ก็วิดีโอครั้งนี้ก็ได้รับการสนับสนุนจากบริษัท EoLifeMed นะครับ เป็นผู้จัดจำหน่าย CPAP BiPAP นะครับ จากประเทศออสเตรเลียบริษัท Resmed แล้วก็ประสานงานเรื่องเกี่ยวข้องกับการตรวจการนอนหลับเรื่อง ตรวจการนอนหลับที่บ้านด้วยนะฮะ CPAP เวลาที่เราใช้เนี่ยมีบางท่านนะครับใช้แล้วมีอาการคัดจมูก ส่วนใหญ่พวกนี้เกิดจากการที่เรามีจมูกที่แห้งมากนะครับ หรือว่าบางครั้งจะเกิดจากการที่เราไม่ชินความดัน ซึ่งมีความดันอากาศจากตัวเครื่องเนี่ยส่งไปถึงโพรงจมูกของเรานะครับทำให้มีอาการคัดจมูกขึ้นมาได้นะครับ วิธีแก้ไขเนี่ยมีด้วยกันหลักๆ 2 วิธีนะครับ วิธีแรกก็คือการเพิ่มความชื้นของตัว CPAP ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะสามารถปรับได้จากตัวเครื่องเลยทันทีนะครับ แล้วก็เราสามารถปรับอุณหภูมิให้เวลาที่เราหายใจเข้าไปเนี่ยมันเหมาะสมกับตัวเรา โดยส่วนใหญ่ก็แนะนำว่าให้อุณหภูมิอุ่นขึ้นมาเล็กน้อยหรืออย่างน้อยก็เท่ากับอุณหภูมิห้องนะครับ อย่าให้เย็นกว่านั้น ไม่ฉะนั้นเนี่ยจมูกอาจจะมีอาการตันได้นะครับ หรือว่ารู้สึกคัดจมูกได้นะฮะ ส่วนอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าเราลองทำโดยการเพิ่มความชื้นแล้วเนี่ยมันไม่หายนะฮะ วิธีถัดไปก็คือการใช้ยานะครับ ส่วนใหญ่ยาก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 2 แบบนะครับ คือยากินกับยาพ่นจมูกนะครับ ส่วนใหญ่ยากินเนี่ยก็จะเป็นยาพวกกลุ่มแอนตี้ฮิสตามีนนะครับในสำหรับคนที่มีภูมิแพ้เยอะๆเนี่ยจมูกจะตันเวลาที่มีอะไรไปกระทบกระเทือนยกตัวอย่างเช่น ถ้าอากาศแรงดันอากาศจากตัวเครื่องแรงไปหรือว่ามันอากาศแห้งจนเกินไปเนี่ยเราก็จะมีอาการภูมิแพ้กำเริบหรือบางคนมีไซนัสรู้สึกมีอาการอักเสบได้นะฮะ ยาแบบที่ 2 ก็คือยากลุ่มพ่นจมูกนะครับ ซึ่งก็มียาบางกลุ่มซึ่งใช้ กลุ่มสเตียรอยด์นะครับ ซึ่งสเตียรอยด์เนี่ยจะเป็นสเตียรอยด์เฉพาะที่นะฮะซึ่งจะมีผลบริเวณจมูกเท่านั้น ดังนั้นตรงนี้เนี่ยจึง สามารถช่วยทำให้เรามีจมูกที่โล่งหายใจได้สะดวกเพิ่มขึ้นนะครับ ก็ไม่ได้มีความกังวลนะครับสำหรับการใช้สเตียรอยด์ในการพ่นจมูกนะครับ เนื่องจากว่าสเตียรอยด์ที่พ่นจมูกเนี่ย มันไม่ได้ส่งผลไปถึงระบบอื่นๆของร่างกาย มันก็อยู่เฉพาะบริเวณจมูก ดังนั้นซึ่งสามารถใช้ได้นะครับ อย่างหนึ่งก็คือเป็นยากลุ่มแอนตี้ฮิสตามีนเหมือนกัน หรือว่ายากลุ่มอื่นๆนะครับ ซึ่งสามารถใช้ในการพ่นจมูกทำให้เราหายใจโล่งได้นะครับ ทีนี้มันก็จะมียาบางกลุ่มเหมือนกันที่ ใช้ได้ทำให้จมูกเราหายตันได้ แต่ว่าควรจะใช้ในระยะสั้นๆ เท่านั้นนะครับ ซึ่ง ยากลุ่มพวกนี้ก็เป็นยากลุ่มที่มันจะทำให้เส้นเลือดบริเวณจมูกเนี่ยหดตัวทำให้โพรงบริเวณจมูกของเราเนี่ยมันมีอาการขยายตัวเพิ่มขึ้นนะครับ ยากลุ่มนี้เนี่ยก็แนะนำว่าควรปรึกษาแพทย์จะดีที่สุดนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ยาเป็นภาษาแพทย์เช่นเรียกว่าออกซิเมทาโซลีนนะครับ ตัวนี้เป็นยาชื่อสามัญนะฮะ ใช้ได้ไม่เกิน 3-5 วัน ถ้าเกิดเกินหน้านี้แล้วเนี่ยมันนอกเหนือจากไม่ช่วยอะไรแล้วมันยังทำให้จมูกเราตันเพิ่มขึ้นซะอีก ดังนั้นจึงใช้ในกรณีฉุกเฉินเท่านั้นนะฮะแต่ว่ายากลุ่มสเตียรอยด์ที่พ่นจมูก ยากลุ่มแอนตี้ฮิสตามีนหรือยากลุ่มอื่นๆที่ให้พ่นจมูกเนี่ยสามารถใช้ต่อเนื่องกันเป็นระยะยาวได้นะครับไม่มีปัญหาแต่อย่างใดนะครับ มีข้อควรระวังไว้อย่างหนึ่งเวลาที่เราใช้ยาพ่นจมูกเนี่ย เราต้องพยายามหลีกเลี่ยงการพ่นเข้าไปโดนบริเวณสันจมูกตรงกลางของเรานะครับ วิธีการเลี่ยงก็คือว่าถ้าเราจะพ่นเข้าลมรูจมูกข้างซ้ายให้เราใช้มือขวานะครับเวลาพ่นก็ชี้ไปทางด้านนี้นะฮะมันจะพ่นไปโดนบริเวณข้างจมูกเช่นเดียวกันถ้าเราพ่นจมูกรูข้างขวาเนี่ยให้ใช้มือซ้ายนะครับเนื่องจากว่ามันจะพ่นไปโดนด้านข้างของบริเวณจมูกเพื่อที่จะไม่ให้โดนตรงกลางนะครับ การที่ไม่ให้โดนตรงกลางเนี่ย เพราะว่าตรงกลางเนี่ยเป็นส่วนที่มีเส้นเลือดเยอะนะฮะแล้วถ้าเราพ่นไปแล้วเกิดการระคายเคืองมันจะทำให้บางท่านมีเลือดกำเดาออกได้นะฮะหรือมีระคายเคืองจมูกได้นะครับ ส่วนบางท่านเนี่ยก็ต่อให้ทำอย่างนี้แล้วอาจจะมีเลือดออกจากจมูกหรือว่าระคายเคืองได้ก็ต้องลองไปดูส่วนประกอบของยาพ่นนะครับเพราะว่ายาพ่นบางชนิดเนี่ยมันมีส่วนประกอบของแอลกอฮอล์นะครับทำให้ เรามีการระคายเคืองเพิ่มขึ้นแล้วก็จมูกแห้งขึ้นได้นะครับตรงนี้ก็ต้องลองพิจารณาดูนะครับ ดังนั้นโดยสรุปแล้วเนี่ยสำหรับคนที่ใช้เครื่อง CPAP แล้วมีอาการจมูกแห้งปัจจัยแรกที่เราต้องแก้ไขก็คือเรื่องความชื้นของตัวเครื่อง CPAP นะครับแล้วก็อุณหภูมิลองเพิ่มขึ้นนิดหนึ่งนะฮะถ้ายังไม่ดีขึ้นก็แนะนำว่าให้ลองใช้กลุ่มยาพ่นจมูกซึ่งตรงนี้เนี่ยลองปรึกษาแพทย์ก็ได้นะครับยากลุ่มโรคภูมิแพ้ยาสเตียรอยด์พ่นจมูกอะไรพวกนี้ก็สามารถช่วยเหลือเราได้นะครับก็แนะนำว่าเราพ่นให้ถูกวิธีจะได้ไม่มีปัญหานะครับ ก็หวังว่าทุกท่านคงจะได้ประโยชน์แล้วก็ถ้ามีคนไหนที่ใช้แล้วมีปัญหาในด้านของจมูกตันเนี่ยลองมาแก้ด้วยวิธีนี้นะครับ